สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำมะละกอเชื่อมค่ะ จะทานเป็นของว่าง หรือว่าทานเป็นขนมก็อร่อยนะคะ พร้อมเทคนิคเชื่อมมะละกอยังไงให้ไม่เละนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นมะละกอแบบสุกห่ามๆนะคะ คือไม่สุกจนเกินไปค่ะ ปุ้ยใช้เป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ เพราะว่ามะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ยเขาจะมีเนื้อที่แข็งกว่ามะละกอทั่วไปนะคะ พอปอกเปลือกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำมะละกอมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ถ้าใครไม่มีมะละกอห่ามๆแบบนี้ สามารถใช้เป็นมะละกอดิบได้ค่ะ จะใช้เป็นสายพันธุ์อะไรก็ได้นะคะที่เรามี พอล้างน้ำจนสะอาดดีแล้วนะคะ ก็นำมาผ่าครึ่งค่ะ เราจะนำเม็ดออกนะคะ จากนั้นนำมะละกอมาผ่าให้เป็น4ส่วนค่ะ เพื่อที่เราจะได้นำเม็ดออกมาง่ายๆนะคะ ข้อดีของการนำมะละกอห่ามหรือว่ามะละกอเกือบสุกมาเชื่อมนะคะ เราจะได้สีที่สวยงามค่ะ โดยปกติมะละกอสุกประมาณนี้ก็ยังทานไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าเขายังไม่หวานเต็มที่ค่ะ นำมาเชื่อมเนี่ยก็จะได้เพิ่มความหวานนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานมะละกอนะคะ แล้วก็ชอบทานของหวานค่ะ จากนั้นนำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำมาแช่น้ำปูนใสค่ะ โดยน้ำปูนใสปุ้ยจะทำทิ้งไว้1คืนแล้วนะคะ วิธีทำก็คือนำน้ำใส่ขวดแบบนี้ค่ะ ปุ้ยใช้ขวด 1,800 มิลลิลิตรนะคะ กับปูนกินหมากปูนแดงนะคะ ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ทิ้งไว้ 1 คืนนะคะ เราก็จะได้น้ำปูนใสค่ะ เทน้ำปูนใสให้ทั่วมะละกอของเราเลย เสร็จแล้วปุ้ยจะแช่ทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงค่ะ พอครบ 1 ชั่วโมงเราก็นำน้ำปูนใสเทออกนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ ล้างให้ปูนใสที่เกาะอยู่กับมะละกอของเราเนี่ยออกไปให้หมดเลยนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นปูนค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำไปเชื่อมกันเลยค่ะ โดยใช้น้ำเปล่า 400 กรัม ต่อน้ำตาลทราย 700 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเกลือป่นประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็ต้มจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วก็ใส่มะละกอที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่ให้น้ำตาลทรายเนี่ยเขากลายเป็นน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็ รัดกับมะละกอของเราค่ะ พอต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ ยางมะละกอเนี่ยเขาก็จะมีออกมาเป็นฟองๆแบบนี้นะคะ ให้เราช้อนออกไปเลยค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆต้มด้วยไฟกลางนะคะ ระหว่างที่เราต้มก็ หมั่นคนเป็นครั้งคราวค่ะ เพื่อที่ไม่ให้ไหม้ที่ก้นหม้อนะคะ พอเราต้มจนน้ำเชื่อมเหนียวแล้วเนี่ย ข้างๆเนี่ยจะมีน้ำตาลสีขาวๆเกาะนะคะ หรือว่าเริ่มตกผลึกแล้ว ปุ้ยจะใช้วิธีการบีบมะนาวลงไปประมาณ 1 ซีก หรือว่า 1 ช้อนชานะคะ เพื่อที่ไม่ให้น้ำตาลทรายของเราตกผลึก ถ้าตกผลึกแล้วเนี่ยเขาจะเป็นก้อนสีขาวไม่สวยงามนะคะ ปุ้ยอยากให้มะละกอเชื่อมของเราเนี่ยเป็นสีวาวใสแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ หน้าตาน่าทานใช่ไหมคะทุกคน สามารถเก็บไว้ทานได้เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์เลยนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ